พ่ายรัก ยัยขี้เหร่ นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ ภายในงานเลี้ยงปาร์ตี้วันเกิดของนิ่ม วาลีชวนนิ่มนั่งดื่มเครื่องดื่มฉลองครบรอบวันเกิด 20 ปีของนิ่ม แววตาของวาลีแฝงความอิจฉา อยู่ในขณะที่เทนแฟนหนุ่มของนิ่ม เดินเข้ามาพร้อมช่อดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ เทนยื่นช่อกุหลาบให้นิ่ม พร้อมกล่าวคำอวยพรวันเกิด คนรอบข้างมองทั้งคู่ด้วยสายตายินดี จนกระทั่งส่งเสียงเชียร์ขึ้นมา เมื่อไหร่พวกเธอสองคนจะแต่งงานกัน วาลีเลิกคิ้วขึ้น เธอยกแก้วขึ้นชู ยินดีกับพวกเธอสองคนด้วย ฉันขอให้ทั้งคู่คบกันไปนานๆ คนรอบข้างต่างส่งเสียงร้องยินดีกับนิ่มและเทน แต่ภายในใจของเทนกลด่าการกระทำของวาลี หลังงานปาร์ตี้เลิก เทนเดินไปแขวะวาลี เธอพยายามเดินหนีเทน เขากลับคว้าแขนของเธอ เทนออกแรงบีบแขนวาลีอย่างแรง ถ้าไม่อยากเจ็บตัวแบบนี้อีกแล้วก็ หัดสงบปากสงบคำซะบ้าง เทนเคยคบกับวาลีเงียบๆก่อนหน้าที่จะเปิดเผยตัวว่าเขาเป็นแฟนกับนิ่ม เทนเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี บุคลิกเป็นกันเอง ทำให้เขาเป็นที่หมายปองของสาวๆ ก่อนหน้า เทนไม่เคยเปิดตัวเป็นแฟนกับใครสักคน จนกระทั่งเขาได้รู้จักกับนิ่ม ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของวาลี ทันทีที่วาลี แนะนำนิ่มให้รู้จักกับเทน ก่อนหน้า เทนทำตัวสนิทสนมกับวาลี จนกระทั่งทั้งคู่แอบตกลงคบหากันเงียบๆ โดยเทนมักจะถามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับนิ่ม นิ่มเป็นสาวสวยหวาน ชีวิตสุขสบาย เมื่อเปรียบเทียบกับวาลี ที่ต้องทำงานส่งตัวเองเพื่อให้ได้เรียนต่อ วาลีพร่ำบอกเธอราวกับอยู่ภายใต้เงาของนิ่มทุกครั้ง มุมปากของเทนยกยิ้ม เขาใช้ชีวิตหลายปีมานี้ ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูดีของตนเอง เป็นสิ่งดึงดูดใจเพศตรงข้าม ไม่ว่าจะเพศไหน เทนไม่เคยรังเกียจหรือปฏิเสธ ด้วยความมีเสน่ห์ของเขาทำให้เทนมีทุกวันนี้ เทนค่อยๆเปลี่ยนไป วาลีเริ่มรับรู้การเปลี่ยนแปลงของเทน ที่พยายามตีตัวออกห่างจากเธอ จนกระทั่งรู้ว่า เทนเปิดตัวนิ่มเป็นแฟนต่อหน้าทุกคน วาลีบอกให้เทน เลือกระหว่างเธอกับนิ่ม ว่าเขานั้นจะเลือกใคร คำตอบที่เธอได้รับจากชายหนุ่ม ทำเอาตัวของวาลีชาวาบ ฉันก็ต้องเลือกคนที่สามารถ support ฉันได้ ซึ่งคนนั้นไม่ใช่เธอ นั่นเป็นครั้งแรก ที่วาลีได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเทน น้ำเสียงกดดันของเทน ทำให้วาลียอมอ่อนข้อให้กับอีกฝ่าย เทน อย่าคิดว่าทุกคนจะโง่เหมือนฉัน ที่ยอมให้คุณหลอกใช้ แล้วไง เธอต้องการบอกอะไรฉัน ตัดใจจากฉันซะเถอะนะวาลี ตอนนี้ฉันมีแฟนแล้ว ที่สำคัญ นิ่มก็เป็นเพื่อนของเธอ เธอไม่สมควรทำแบบนี้กับเพื่อน วาลีรู้สึกสับสนกับสิ่งที่เทนพูด วาลี ทำไมเธอถึงกล้าทำอะไรลับหลังฉันแบบนี้ ทั้งที่ฉันเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน นิ่มกล่าวทั้งน้ำตา เทนเดินตรงไปโอบกอดนิ่ม พร้อมส่งยิ้มเล็กน้อยให้วาลี สารเลว ไม่คิดว่าเขาจะกล้าโยนความผิดทุกอย่างมาที่เธอทั้งหมด นิ่ม ถ้าเธอไม่เชื่อใจฉัน ก็ไม่เป็นไร แต่ฉันอยากให้เธอรู้ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ดีอย่างที่เธอคิด วาลีพูดจบ เธอเดินหันหลังจากคนทั้งสองไป เพียงครู่หนึ่ง เทนเอ่ยขึ้นปลอบโยนนิ่ม อย่าไปฟังที่วาลีพูดเลย เธอคงอิจฉาคุณมากจนขาดสติ นิ่มพยักหน้า มุมปากของเทนยกยิ้ม วาลีรู้สึกเสียใจ ถึงแม้ในใจส่วนลึกของเธอรู้สึกอิจฉานิ่ม แต่เธอก็ไม่ได้ต้องการให้นิ่มถูกเทนหลอกลวง วาลีส่งไลน์หานิ่ม เธอต้องการให้อีกฝ่ายรู้ความจริง ว่าเทนเป็นคนยังไง นิ่มส่งไลน์ตอบกลับเพียงว่า เธอไว้ใจเทน เทนบอกกับนิ่มว่าวาลีตั้งใจใส่ร้ายเขา เพื่อให้นิ่มเลิกกับตน แล้ววาลีจะได้คบกับเขาแทน วาลีมองข้อความ เธอไม่คิดว่านิ่มจะเชื่อเทนมากกว่าตนเอง วาลีจึงส่งข้อความกลับ งั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกันนิ่ม ฉันไม่สามารถบังคับความคิดของเธอได้ หลังจากตัดสินใจได้แล้ว วาลีไม่ได้ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของนิ่มอีกเลย กระทั่งทุกคนเรียนจบ แล้วแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตในวัยทำงาน วาลี เธอ present งานครั้งนี้ออกมาได้ดีมาก จนลูกค้าชมเธอกันใหญ่เลย รัฐมองสาวสวยทันสมัย ที่ส่งยิ้มให้กับเธอ ปัจจุบันวาลีได้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายออกแบบ เธอมีความสุขกับงานที่ทำอยู่ กระทั่งวาลีได้พบกับนิ่มโดยบังเอิญอีกครั้ง เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ วาลี จนฉันเกือบจำเธอไม่ได้ นิ่มจ้องมองวาลีเขม็ง แต่ในตอนนั้น วาลีก็ยังไม่ทันพูดตอบนิ่ม เมื่อเธอเห็นเทนเดินตรงมา เขาอุ้มเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาด้วย นิ่ม เรากลับบ้านกันเถอะ ค่ะ นิ่มตอบด้วยสีหน้าเฉยชา คุณคุยกับใครอยู่หรือนิ่ม เทนพูดพร้อมหันหน้ามองวาลีแวบหนึ่ง ฉันไม่รู้จักเธอหรอกค่ะ เธอแค่มาถามทางฉันเฉยๆ นิ่มเอ่ยอย่างเย็นชา อันที่จริงวาลีพอรู้อยู่บ้าง ว่านิ่มตัดสินใจแต่งงานกับเทนหลังจากทั้งคู่เรียนจบทันที เธอรู้ว่านิ่มพยายามช่วยเธอ ไม่ให้เธออึดอัดใจ เมื่อเจอหน้าเทน คุณจ้องมองผู้หญิงคนนั้นทำไมนักหนา นิ่มเอ่ยถาม เทนที่สนใจวาลีไม่เลิก เขายิ้ม สาวสวยคนนั้น คงไม่ใช่วาลีหรอกนะ เธอดูเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน จนผมเกือบจำไม่ได้ สมัยก่อนเธอทั้งเฉมทั้งเชย ซึ่งแตกต่างจากคุณในตอนนี้ เทนหัวเราะ นิ่มมองดูตนเองที่เปลี่ยนไปจากอดีต ตอนนี้เธอกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ที่ไม่ค่อยใส่ใจภาพลักษณ์ของตัวเอง นิ่มถามเบาๆ คุณคงไม่ได้คิดอะไรไม่ดีกับเธอใช่ไหม เทนชะงัก ผมจะทำอะไรก็เรื่องของผม คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งผม เข้าใจไหม เมื่อเห็นอย่างนั้น นิ่มก็ได้คำตอบ แม้ไม่ต้องพูดต่อ ภายใต้สายตาคมที่จ้องมองผลงานการออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างไม่วางตา เคนกล่าวอย่างเย็นชา ใครเป็นคนออกแบบ product นี้ คุณวาลีผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ ผมอยากพบเธอ ช่วยติดต่อให้ผมหน่อย ค่ะบอส เคนมองหญิงสาวที่เดินเข้ามาภายในห้อง เธอดูไม่กลัวเขาเช่นคนอื่นๆ คุณเป็นคนออกแบบ product ตัวล่าสุดอย่างนั้นเหรอ ค่ะท่านประธาน คุณต้องการให้ฉันปรับแก้ตรงไหน เพิ่มเติมหรือเปล่าคะ ไม่ วาลีแอบถอนใจ เธอพยายามอย่างหนักกับงานออกแบบครั้งนี้ ผมอยากคุยกับคุณถึงงาน product ตัวต่อไป ที่ผมจะให้คุณช่วยออกแบบให้ วาลีดีใจกับคำพูดของเคนอีกครั้ง เธอได้ยินกิตติศักดิ์ความเรื่องมากของเคนมาก่อน เขาเป็นผู้ชายเอาแต่ใจ นี่คือสิ่งที่เธอรับรู้จากคนอื่น แต่เมื่อเธอได้ร่วมงานกับเขาจริงๆ ทัศนคติที่เธอมีต่อเขาก่อนหน้านี้ กลับต้องเปลี่ยนความคิด เคนเป็นผู้ชายที่มุ่งมั่น เขาใส่ใจทุกรายละเอียดของงานทุกชิ้น จนกระทั่งเป็นเหตุผล ที่วาลีต้องพัฒนาฝีมือของตัวเอง ให้เป็นที่ยอมรับ รอยยิ้มจางๆปรากฏหลังดูผลงานที่วาลีนำเสนอ เคนเอ่ยชมเธอ อย่างที่วาลีเองก็คาดไม่ถึง สีหน้าดีใจของเธอปรากฏชัด ผมอยากเลี้ยงคุณตอบแทนสักมื้อ คุณคงไม่รังเกียจ วาลียิ้มแล้วตอบ แน่นอนค่ะ อาหารค่ำคืนนี้ ในโรงแรมหรู ทำเอาวาลีรู้สึกประหม่าเคนปลอบโยน ไม่ต้องกลัว ขอบคุณค่ะ เคนกุมมือเธอไว้ ผมกลัวคุณจะเดินผิดทาง ดีที่ชายหนุ่มคว้ามือของเธอไว้ก่อน ที่เธอจะต้องอับอายขายหน้าต่อหน้าคนอื่น ฝ่ามือเล็กๆของเธอเย็น จนกระทั่งเคนขมวดคิ้วอย่างเห็นได้ชัด เขามองวาลีอย่างพินิจพิเคราะห์ ภายนอกเธอแสดงต่อหน้าทุกคนดูเข้มแข็ง แต่แท้จริงแล้ว เธอดูอ่อนแอราวกับเด็กน้อยคนหนึ่ง เทนเบิ่งตากว้าง เมื่อเขาพบกับวาลีอีกครั้ง เขาลุกจากเก้าอี้เดินเข้าไปทักทายเธอ วาลี เธอก็มาทานอาหารที่นี่เหมือนกันเหรอ ถ้าไม่รังเกียจไปร่วมโต๊ะกับผมก็ได้นะ วาลีมีทีท่านิ่งเงียบ เธอหันไปสบตากับเคนราวกับขอความช่วยเหลือ ผมคงต้องขอปฏิเสธคุณ เพราะเธอมากับผม เคนจูงมือพาวาลีเดินไปต่อหน้าต่อตาเทน วาลีกล่าวขอบคุณเคนที่ช่วยเหลือเธอจากสถานการณ์น่าอึดอัด ผู้ชายคนนั้นคงตื้อคุณไม่เลิกแน่ ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง ให้เขาไม่วุ่นวายกับฉันอีก ผมมีข้อเสนอ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะยอมรับไหม ข้อเสนออะไรคะ แกล้งเป็นแฟนกับผม ผมสามารถช่วยให้ผู้ชายคนนั้นเลิกวุ่นวายกับคุณได้โดยทันที วาลีคาดไม่ถึงกับวิธีการของเคน แต่เธอไม่อยากให้เรื่องวุ่นวายมากกว่าเดิม วาลีได้แต่ก้มหน้าก้มตากินอาหารที่เธอสั่งมา เธอไม่กล้าสบตากับเคน ชายหนุ่มแอบยิ้ม หลังทานอาหารเสร็จ เทนยังคงเดินมาชวนวาลีไปเที่ยวต่อด้วยกัน แต่เธอไม่อยากให้เรื่องระหว่างเธอกับเทนต้องเลยเถิดไปมากกว่านี้ วาลีจึงตัดสินใจควงแขนของเคน แล้วเอ่ยว่า ฉันมีแฟนแล้ว ฉันคงไม่สะดวกที่จะไปกับคุณ ขอตัวก่อนนะคะ เพียงเท่านั้น สีหน้าของเทนแปรเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยว เขาคาดไม่ถึงว่าเธอกล้าปฏิเสธเขา เขาก็แค่อยากรู้ ว่าเธอยังคงรักเขาเหมือนในอดีตเท่านั้นไหม ในเมื่อเธอปฏิเสธกับเขาตรงๆ เขาก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับเธอ วินาทีที่วาลีเห็นสีหน้าของเทน เธอตกใจจนนึกถึงเรื่องในอดีตที่ผ่านมา ตอนนั้นเธอไม่มีความสุขเลย ตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมา วาลีได้รับงานจากบริษัทของเคนอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้เธอกับเขาได้พบเจอกันบ่อยครั้ง จนกระทั่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ พัฒนาไปสู่ความรัก เคนไม่ได้ปิดบังความสัมพันธ์ระหว่างเขากับวาลี ทั้งคู่มักไปไหนมาไหนด้วยกันต่อหน้าสื่อ จนกลายเป็นการเปิดตัวแฟนไปโดยปริยาย นิ่มมองภาพวาลี เธอถูกขอแต่งงานจากหนุ่มหล่อ อย่างมีความสุขในโซเชียลด้วยความอิจฉา หากเธอไม่มีลูกกับเทน เธอคงเลิกใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายที่มีแต่เปลือกคนนี้ไปนานแล้ว แต่ทุกครั้งที่เธอมองเห็นรอยยิ้มของลูกสาว นั่นทำให้นิ่มทำได้เพียงแต่ปลอบใจตนเอง เธอไม่อยากให้ลูกต้องขาดพ่อ นั่นคือเหตุผลที่เธอทนอยู่กับเทน นิ่มหยุดยืนอยู่ หน้าบริเวณสถานที่จัดงานแต่งงานของวาลี เธอมองดูรอยยิ้มสดใสของเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว ที่ยืนต้อนรับบรรดาแขกผู้มาร่วมงาน นิ่มตัดสินใจเดินเข้าไปแสดงความยินดี วาลีดีใจมากที่นิ่มมาร่วมงานของเธอ นิ่มสวมกอดวาลี ก่อนที่เธอจะขอตัวกลับไปดูแลลูกสาว วาลีพยักหน้ารับ แล้วบอกให้นิ่มเดินทางกลับอย่างปลอดภัย นิ่มส่งยิ้มพร้อมโบกมือ จบบริบูรณ์